สวัสดีครับวันนี้โบผม breadball TV นะครับวันนี้เราจะมาทำชาเลนจ์ หมุนทิชชู่นะครับว่าตกตรงไหนต้องเอาตรงนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
Okay.
นะครับเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวลงเข้ามา นี่นะเราก็จะหมุนแก้วนะครับว่ามันจะตกตรงไหนนะ อันนี้จะหมุนง่ายเลย หมุนง่ายครับหมุนง่ายครับ หมุนเรื่อยๆครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเช็คกล้องแป๊บนะครับ ได้ยัง โอเคนะครับเรียบร้อยหมุนต่อครับ นิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆครับ นิ่งๆครับ
แป้งครับแป้ง
โอเคครับเราโดนเรียบร้อยนะครับ ไปคิวต่อไปเลยครับไป กดดิกด โอเคนะครับคิวต่อไปไอ้ก้อนนะครับน่าจะไม่เห็นหน้านะ ไปหมุนไปช้าๆครับ ทำไมไม่เขียนว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับไป แล้วครับ นุ่มนวลครับนุ่มนวลครับ มีเด็กน้อยมาดูด้วยนะ เอาหมุนดิมึงไปอะไรตรงนั้นนะ ตอนนี้ตกตรงนี้นะครับ
ปลาละปลาละ
ปลาร้าครับปลาร้า เดี๋ยวมากินต่อหน้ากล้องเลยครับ โอเคเดี๋ยวเนื้อมันไม่เห็นอ่ะ ไปกิน
ตบหัวมันไหนคือ
มันบอกรู้
เฮ้ยอย่าพูดดิ อร่อยโอเคนะครับคิวต่อไปนะครับไอ้บีมนะครับไป หมุนดึงนะครับ มันไม่เห็นแก้วอ่ะ ไปดึงไป นิ่งมากครับตอนนี้น้ำ จะผ่านจากเอ้ย นิ่งๆครับนิ่งๆจะผ่านจาก ปลาแล้วครับ
ตกช่องว่างเอาแป้ง
ไปครับไป ไปเรื่อยๆครับอย่างนุ่มนวลครับ ไปครับ ไปครับตอนนี้ครับไปแล้วครับตอนนี้ตกที่พริกครับพริกครับ พริกครับพริกพริกครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับซอสครับภูเขาทองครับฟ้าเขียว
จะเข้า ซอสแล้วครับ
ถูปากอย่างนี้
นี่นะครับไป นี่ไปแล้วครับ เฮ้ยเด็กมันเสียงดังครับ โอเค ไปไอ้บีมตอนนี้มัน ตกซอสแล้วนะครับมึงแบบ ได้แล้วทำเป็น
เร็วๆหน่อยดิเฮ้ย
ไปแล้วครับ มีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ตอนนี้จะไปตกที่รถดีแล้วนะครับทุกคน น่าจะได้ตังค์นะตังค์มูลค่า มี20แล้วก็20แล้วก็100นะครับโอเค ไปนิ่งมากครับตอนนี้นิ่งมากครับ นิ่งมากครับตอนนี้ นิ่งมากครับนิ่งมาก จะผ่านจากรถดีไปแล้วครับจะไปแป้งครับ <laughs> เอ้ยมึงช้าจังวะ อยู่ต่อไปไอ้มิวนะครับไป
อย่างช้าๆครับผม แปลก
จบครับแป้งครับ
แปลก
ยังไม่ทันไรเลยแป้งแล้วไอ้มิว พอครับ
ดีเลยครับ
ไปครับ
ไม่เสียหวัด
ไป
รสดีเต็มปาก
กินแล้วดีหน้ากล้องครับตรงนู้นครับตรงรถครับ
เลย
ไป ไปเบิ้งไปเบิ้ง
หน่อยนะ ย่างหน่อย
ไป ชั่นนี่นะครับทุกคนเราก็ได้ที่เรียบร้อยไม่มีใครได้รางวัลนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ